อ่ะ บ่าวมีสิพาไปเกาะติดชีวิตการเป็นอยู่ของปลา ปลาบืนนาตาแดงเลยครับเด้อ ปลามันสวยงามส่ำใด ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก ฟ้าเหลี่ยมทางพุ้น เอ้า นี่นก นก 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 เบิ่ง เบิ่งว่ามันบินไปไสพี่น้อง เบิ่งว่ามันบินไปไส เบิ่งว่ามันบินไปไส เจิดไปไสมึง เจิดไปไสมึง ใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตำดังตุ้ม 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 สองตัว สองตัว ตำดังตุ้ม อ้าปากพี่น้อง อ้าปาก ลงนี้แล้ว ลงนี้แล้ว แห้วพี่น้อง แต่ว่าคันเอากระโพกมาเรียบร้อย คันเอากระโพกมาเรียบร้อย โอ้โหว่ะ เอา ปลาไปไสเบิดพี่น้อง ปลาไปไสเบิดพี่น้อง โอ้โห ดิ้นแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ดิ้นอยู่นี่เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็น เฮาจังมา โอ้ พี่ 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 เอาก่อน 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 เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย สิแล่นไปไส นี่ตัวหนึ่งลี้อยู่นี่ อย่าปากพี่น้อง อย่าปาก เสร็จโจร เรียบร้อย ไป เดินต่อ เดินต่อ บ่มาจอบมัน เดินต่อ เดินต่อ บ่าวมีพาม่วนๆ เลยพี่น้อง พาม่วนๆ เลย แจ๋วพี่น้องผม แจ๋ว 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 ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง แจ๋วแล้ว แจ๋วแล้ว ที่เด็ดเลย ที่เด็ดเลยตัวนี้ ที่เด็ดเลยพี่น้อง แจ๋ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เออ โอ้ มันคือแฉะแท้วะ บัดมื้อคืนพ้องูใหญ่มันคือพากันบืนเล่นบืนหัวอยู่ มันก็น่าตั้งใจเอามันได้กันนะ คันตั้งใจก็ได้อีหลีดีล่ะพี่น้อง ยี่ห้า มีอีกบ่ เปิดไฟแจ้งบ่ได้พี่น้องผม ตามติดชีวิตการหาปลาของบ่าวมีเนาะครับเนาะ เออ มันต้องไปจังซี่ ยังตัวเดียวอยู่ ยังตัวเดียวอยู่ โอ้ ดิ้นตามตาม ใจเย็น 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 โอ้ นี่ตัวหนึ่ง ที่อยู่บ่ละแทง ชึก บ่อยู่ เอาตัวนี้ใส่ถุงก่อน แจ๋วพี่น้องผม แจ๋ว แจ๋ว โอเค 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 โอ้ บ่ได้ มันหลี มันหลี มันหลีพี่น้อง อยู่ไสวะ เออ คือหลีดีแท้วะ โอ้ พี่ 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 วู้ วู้ หลีดี บ่รอดพี่น้องผม บ่รอด บ่รอด หลีจั่งใดก็บ่รอด จวดจัดไป หนูเอาหอยมากิน หนูเอาหอยมากิน คันโชคดีเฮาอาจสิได้หนูพี่น้อง คันโชคดีเฮาอาจสิได้หนูพี่น้อง โอ้ย ลงตรงตาแดงเต้นตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้อง ลงตรงตาแดงเต้นตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้อง มีแต่ปลา <laughs> ตาแดงนอนเฝ้าอย่างเดียว บ่ต้องได้ลงทุนหยังเลยพี่น้องผม พู้นน่ะปลา เออ เต็มตรงแล้วอยู่ ส่วนเฮาก็นี่แหละครับ มาถ่ายทำชีวิตปลาพี่น้องผม บ่ได้คิดอิหยังมากมายเนาะครับเนาะ มาถ่ายทำชีวิตปลาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แต่ว่าก็ลอยเอาอยู่ ตัวใดพอเอา เฮาเอาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง บ่ปล่อย <laughs> โอ้ หลายๆ ก็เอาบ่ทันดอกพี่น้อง ไปเบิ่งทางพี้กันเฮา โอ้ย ขุ่นโพด ขุ่นโพดพี่น้อง ขุ่นโพด ปลามีอยู่ แต่ว่าขุ่น แต่ว่าขุ่น อู้ ปลา ปลา อุ้ย เขาในท่อแล้ว เขาในท่อแล้ว อยู่ไส อยู่ไส อุ้ย ขุ่นเบิดเลยว่ะ บ่สน เทียได้ บ่สน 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 ไปไสเบิดวะ โอ้ย บางหันยังได้หลายอยู่ ฟังทางนี้ ฟังทางนี้ มีบ่ อุ้ย เสียงสนดีขนาดพี่น้อง ปลาค่อตัวนี้เสียงสนดีขนาด เอาปลาเข็งก่อนก็ได้ บ่ได้เว้ย บ่ได้เว้ย ปลาค่อตัวนี้เสียงสนดีขนาดพี่น้อง โอ้ ต้องยอมมันวะ บ่ได้อีหลีบ่ปลาเข็ง สมวกไหมเว้ย สมวก โอ้ย น้อยหลายก็บ่ไหว บ่คุ้มค่าพี่น้องผม มื้อวานพ้อเนาะครับเนาะ ปลาดุกไหลเดียระดาษ บ่าวมีบ่เอา บัดมื้อคิดอยากได้หายากยากพี่น้อง อย่าคิดว่าสิรอดวะ อย่าคิดว่าสิรอดวะ หลุดบ่ได้ เผลอบ่ได้มึง กูก็จอบมึงคือกัน สุดม่วนพี่น้องผม มาวัดความอดทนกันระหว่างบ่าวมีกับปลาอยู่นี่ ไผสิอดทนกว่ากันพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง คันได้ตัวนี้จบคลิป บ่ได้เว้ย ปลาเข็งแทงยากยากเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเข็งนี่สั้นโว้ยาก ท้าทายดีว่ะ มึงก็น่าเอาอีกจักตัวพี่น้อง จังปิดคลิปกัน อ่ะ ตัวสุดท้าย เอา เฮ้ย ง่ายๆ บ่ได้ ง่ายๆ บ่ได้ ไล่ไล่พี่น้อง ไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่ อยู่แถวนี้ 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 ไปไสวะ ว้าว ตรงอยู่แถวนี้ โอ้ พี่ พี่ อะโซ เอา จบทริปแต่เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ จบทริปแต่เพียงส่ำนี้ จบทริปแต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง โคตรหมาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ว้าว ว้าว ผลงานครับผม ผลงาน ต้มหนึ่ง ต้มบักใหญ่ล่ะ ต้มบักใหญ่ล่ะพี่น้อง น่าจะได้ประมาณครึ่งโล <laughs> เอาไปปิ้ง เฮาสิเอาไปให้ผู้ใดนั่นก็ว่ากัน ผู้ที่ด้อยโอกาสด้อยใด เฮาก็เอาไปสู่เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ หามาบ่อนว่ากินแต่ผู้เดียวพี่น้อง เพื่อแผ่ผู้อื่นกินนำ เป็นจั่งใดพี่น้องว่า ปลาล้วนๆ จวด